เราจะมาดูการเปิดการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าการทำงานของเครื่องซีลสูญญากาศรุ่น วี เอ็ม สามร้อย นะครับ เรามาดูหน้าบอร์ดนะครับ หน้าบอร์ดจะมีฟังก์ชันต่างๆในการเซตค่าในการทำงานนะครับ เรามาดู ที่ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม Emergency ตัวนี้เป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับ ปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มโปรแกรมหรือปุ่ม Setting นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับการตั้งค่า ปุ่มที่สามจะเป็นปุ่มเพิ่มระดับการตั้งค่านะครับ และปุ่มที่สี่จะเป็นตัวลดระดับการตั้งค่าครับ ส่วนปุ่มที่ห้าจะเป็นปุ่ม Manual Start สำหรับ test การทำงานของปั๊มนะครับ เราจะมาเปิดการทำงานเครื่องนะครับ เมื่อเราเปิดการทำงานเครื่องแล้วบอร์ดจะโชว์เป็นโปรแกรม พี ศูนย์ นะครับ เครื่องนี้สามารถเซตการตั้งค่าได้ถึง สิบ สิบ ค่าหรือว่า สิบ โปรแกรมนะครับ ค่าแรกที่เราจะมาเซตเป็นค่า พี ศูนย์ นะครับ ให้เรากดโปรแกรมหรือว่าปุ่ม Setting ตัวนี้นะครับ ค้างไว้ เพื่อจะทำการเซตค่า Vacuum หรือว่าค่า Sealing แล้วก็ค่า Cooling นะครับ ค่าแรกที่จะโชว์จะเป็นค่า Vacuum นะครับ ตัวนี้ให้เราสามารถปรับ เพิ่มหรือลดหรือลดได้ได้นะครับ ค่าที่สองจะเป็นค่า Gas Fill ตัวนี้ บอร์ดรุ่น วี เอ็ม สามร้อย เราจะทำมาเผื่อไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่สามารถที่จะเติมก๊าซหรือว่าเติมลมได้ได้นะครับ ให้เรากดข้ามไปหรือว่าเซตค่าเป็นศูนย์นะครับ ค่าที่สามเป็นค่า Sealing คือค่า การตั้งเวลาสำหรับปิดปากถุงนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเพิ่มลดเพิ่มลดได้ครับ ค่าต่อไปนะครับจะเป็นค่า cooling ตัวนี้จะเป็นค่าสำหรับระบายความร้อนตรงแถบซีลนะครับ หรือว่าตรงปากถุงเพื่อที่จะให้ปากถุงปิดสนิท แน่นขึ้นนะครับผม เมื่อเราเซตค่าเสร็จแล้วให้ทำการกดปุ่มโปรแกรมค้างอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการเซฟค่านะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าของโปรแกรม พี ศูนย์ นะครับ เรา ทำการเซตค่าหรือว่าการหรือว่าทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนค่าต่อไปจะเป็นค่า พี หนึ่ง ให้เราเลือก การทำงานได้จนถึง พี เก้า นะครับ โดยให้เราทำการเซตค่าเหมือนการตั้งค่า พี ศูนย์ ที่เราเซตครั้งแรกนะครับ